สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นวิดีโอต่อเนื่องมาจากวิดีโอ เปรียบเทียบ First Touch นะครับ First Touch ก็คือ สัมผัสแรกของ 2021 ที่ได้เกิดขึ้นกับผมนะครับ ก็หลังจากที่ ติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะมีไฟล์ไฟล์หนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับ นั่นก็คือไฟล์ What New นะครับ เจ้า What's New เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่ บ่งบอกว่า ในรุ่นนี้นะครับ เขามีอะไรเข้ามาใหม่ หรือว่าทำการ improvement ขึ้นมาจากรุ่นเก่าบ้างนะครับ เราก็มาดูกันไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้เป็นหน้าปกนะครับ ก็จะเขียนว่า What New 2021 นะครับ SolidWorks นะครับ โดย Dassault System นะครับ ก็จะมีนี่นะ Top Enhance นะครับ บทที่ 1 2 3 ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราดูกันทั้งเล่มเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็นี่เลย ก็จะมี Top Enhancement นะครับ Performance นะครับ SPR Fix นะครับ แล้วก็ ผมจะอธิบายเป็นส่วนๆแล้วกันนะครับ Top Enhancement เนี่ยก็คือการพัฒนาที่มันเกิดจากความเห็น จากการโหวตที่เยอะที่สุดนะครับ Top Enhancement นะครับ ก็คือ เหมือนกับตอนที่จะทำเวอร์ชันใหม่นะครับเขาจะออกเป็น ลักษณะของตัวเลือกในการโหวตว่าจะให้พัฒนาหัวข้อไหนอะไรประมาณนี้นะฮะหรือว่า ผู้ใช้ SolidWorks ก็นำเสนอขึ้นไป ก็ได้นะครับ ก็คือจะมาโหวตกันว่าเราจะพัฒนาตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ในส่วน performance เนี่ยนะครับ ก็คือการปรับปรุง ประสิทธิภาพนะครับ performance ก็คือเป็นแบบ มันไม่ใช่ efficiency นะ performance ก็คือความอะไรอะความรุนแรง ไม่ใช่ดิความอะไรความเป็นบวกอะเขาเรียกอะไรนะ ความ มันดีขึ้นอะนะครับ performance นะครับ แล้วก็ SPR fix เนี่ยก็คือเป็นปัญหาจากทางผู้ใช้นะครับ ที่ผู้ใช้เจอปัญหา เช่น บั๊กอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นความผิดพลาดนะครับ ในการทำงาน ที่เกิดจากโปรแกรมนะครับเขาเรียกว่า SPR นะครับ ก็คือ ตัวไหนที่มันได้รับการแก้ไขไปแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็เขาจะมาบอกในเวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะมีรูปนะ หมด ราอูลกาวเดนะฮะราอูลกาวเด ทำจาก SolidWorks 2020 Beta Splash Screen นะครับ Prize Winner ก็คือเมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีเป็นหน้าต่าง Splash Screen นะครับ แสดงเป็นรูปแล้วก็ ขึ้นมาให้ดูสวยงามนะ รูปนี้ก็มาจากคนที่ชื่อว่าราอูนะ ราอูกาเวกาเดนะครับผม Top Enhancement ก็มี Detailing Mode นะครับ Detailing Mode Detailing เนี่ยเราจะเจอกันในการทำ drawing นะครับ การทำ drawing เขาบอกว่า work with improve drawing creation performance นะครับ ก็เขามันแปลว่าการทำ drawing เนี่ยนะครับ มันทำได้ดีขึ้นนะครับ มี performance ที่สูงขึ้นนะครับ creation performance นะ improve drawing creation performance ก็หมายความว่ามันสร้าง drawing ได้เร็วขึ้นนะครับ Take advantage of improvement to adding hole callout นะ editing existing dimension and annotations นะครับ and adding detail break and crop view นะครับ ก็จะมี view ต่างๆนะครับ เนี่ยการทำพวก hole call out พวกนี้นะครับ มันทำได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ในส่วน assembly นะครับ export interference detection report with image to Microsoft Excel นะครับ ก็เวลาประกอบชิ้นงานหลาย ๆ ชิ้นบางทีมันจะมีตัวที่กินเนื้อกันนะครับ ชิ้นส่วนมาชนกันอะไรเงี้ยนะ ก็สามารถที่จะออกรายงานไปที่ Excel ได้ด้วยการมันใส่รูปภาพให้ด้วยนะ อันนี้ผมก็ไม่เคยทำนะ แต่ว่าอันนี้อ่านให้ฟังนะครับ แล้วก็use change mate alignment on edit นะครับ สามารถที่จะเวลาเราเข้าไป edit mate นะ ก็สามารถที่จะ change mate alignment ได้นะ To warn you when mate change อ๋อ ก็ตั้งการแจ้งเตือนนะครับ ตั้งการแจ้งเตือน ต่อมาก็คือการ automatically resolve lightweight component นะครับ on expanding อ๋อ ก็คือเพิ่มในส่วนของ shortcut เข้ามานะครับ shortcut ในการ resolve นะครับ Save defeature model to configuration change between full and simplify version ก็หมายความว่าตัว defeature บางทีเนี่ยเราอยากจะเอาไปซิมอะไรเงี้ยนะ ก็สามารถที่จะเซฟเข้าไปใน config ได้เลยนะครับผม ไม่ต้องเซฟแยกไฟล์นะครับ Model Display นะ work with improve performance of occlusion culling นะ Silhouette นะครับ Aid and drawing and quick configuration switch อ๋อ ก็คือสามารถที่จะทำงานได้กับ GUI ที่มันดูดีขึ้นนะครับ ในส่วนของ performance พวกแสงสีต่างๆนะครับ พวกขอบพวกมุมนะครับ แล้วก็การสวิตช์ไปมาระหว่าง config ได้เร็วขึ้นนะครับ User Interface นะครับ ก็คือสามารถ pick color for appearance from external application ก็หมายความว่าเราสามารถไปดูดสี มาใส่ในโมเดลเราได้ โดยสีที่เราจะไปดูดนั้นนะไปดูดมาจากที่ไหนก็ได้ใน Windows นะครับ ในอาจจะนอกเหนือโปรแกรม SolidWorks ก็ได้นะครับ Search for tools on shortcut bars and command tab in the customize dialog box นะ อันนี้ก็เป็นการ อ๋อ มีแปลชื่อใน Feature Manager Design Tree ด้วยนะครับ Display Translate Feature Name นะ อ๋อ ก็เหมือนกับเราไป ติดต่อกับ ชาวต่างชาตินะครับ ก็อาจจะเซฟมาเป็นชื่อภาษา ต่างชาตินะครับ เรา อ่านไม่รู้เรื่องก็บางทีก็ใช้ การแปลภาษานะครับ ช่วย อันนี้ก็ไม่เคยลองนะครับ ไม่เคยลองอ่านให้ฟังเฉยๆ ในส่วนพลาสติก ในส่วน electrical นะ ผมก็ข้ามไปดีกว่านะ เพราะผมไม่ค่อยเก่งนะครับ ในด้านนี้นะครับ ในส่วน simulation ล่ะนะครับ อ๋อ นี่นี่เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน part and feature นะครับ ก็เราต้องใช้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ use redo for more than 60 features โอ้โห สามารถ redo ได้มากกว่า 60 ฟีเจอร์เลยนะครับผม ก็คลิก redo ได้ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ของผมก็ไม่ค่อยจะได้ใช้เนาะ redo อาจจะใช้บ้างแต่ว่าไม่เยอะหรอกนะ Simulation use made that diagnostic to identify, isolate and prompt to fix poor quality element อ๋อ ก็คือสามารถ Mesh dialog นะครับ ตรวจสอบและแก้ไขเจ้า mesh ที่มันด้อยคุณภาพนะครับ นะ Use faster and more robust meshing with accuracy bonding improvement นะครับ อันนี้ผมก็รออยู่เหมือนกันนะ ว่าแบบอยากจะให้ SolidWorks เขาสามารถตี mesh แบบสี่เหลี่ยมได้นะครับ เพราะว่า ผมไปทำงาน นะ แล้วก็ คือเราก็ใช้โปรแกรมอื่นไม่เป็นใช่ไหมใช้เป็นแต่ SolidWorks อันนี้เขาบอกว่า SolidWorks ของคุณนะเป็น garbage นะมันเป็นแค่ถังขยะอะไรเงี้ยนะ ผมก็ฟังดูแล้วก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะ เรา mesh สามเหลี่ยมก็จริงนะ แต่ว่าเราปรับปรุงคุณภาพของ mesh ให้มันมีค่าความถูกต้องได้นะครับ แต่ว่าของเขานี่มาเป็น mesh สี่เหลี่ยมมาเลย ซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าโปรแกรมมันคนละชั้นกันเนาะ มันเอาจะเอามาเทียบกันอย่างนั้นไม่ได้ Electrical นะผมข้ามไปยกให้อาจารย์เชษไว้มา ให้อาจารย์เชษมาอธิบายดีกว่านะผมไม่เก่งนะพลาสติกก็ให้อาจารย์ป๋องนะครับ Flow Sim นะครับ Calculate free surface for task including rotating equipment นะพวกใบกวน ใบพัดเรืออะไรประมาณนี้ พัดลมพวกนี้นะครับ ที่เป็น free surface ต่างๆนะ โอ้โห มันทำได้แล้วเหรอ Inspection MBD อันนี้ก็อ๋อ Publish Sheet Metal Bend Table สามารถที่จะ MBD เนี่ยก็ Export PDF 3D นะครับสำหรับ SolidWorks งานพับได้ด้วยนะครับ CAM ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะผมไม่ค่อยได้ใช้ไง ที่ผมไม่มีอะไรบางทีมันอาจจะมีอะไรก็ได้นะ ต้องไปดูอีกทีหนึ่งวันเปิดตัวจริงนะครับ โอเค เรามาดูในส่วน performance นะครับผม performance ก็นี่ GP เขาบอกว่า GPU based occlusion culling โอเค นี่รองรับ GPU มากขึ้น ผมลองเปิดเข้าไปดูแล้วแหละใน Registry มันนะครับ ก็รองรับ GPU ได้หลากหลายขึ้นนะ แต่ว่ามันยังถูกล็อกไว้อยู่ดีนะเรื่องลึกๆเนี่ย เดี๋ยวใครที่อยากจะให้ผมเป็นประมาณว่าเป็น Help desk นะครับ เป็น Help desk ช่วยเหลือฉุกเฉินอะไรเงี้ย ก็สามารถติดต่อผมมาได้นะ ไอ้เรื่องแบบเนี้ย ผมก็คิดว่าผมน่าจะทำได้อยู่นะ แบบติดปัญหาเรื่องสเปคฮาร์ดแวร์อะไรเงี้ย ผมช่วยได้นะครับ GPU based Signal 8 นะครับ อันนี้ก็ลงไปในส่วน GPU มากขึ้น เดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการทดสอบ GPU ให้ดูนะฮะ ว่า SolidWorks มันใช้ มันเป็นแบบที่มันเขียนไว้จริงหรือเปล่านะครับ Drawing นะ The performance improve drawing when panning and zooming ก็คือสามารถเลื่อน pan และ zoom ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะ Switching configuration of large assembly นะ switching config เวลาปกติเนี่ย เวลาเราทำชิ้นงานที่มันใหญ่ ๆ ที่เขาเรียกว่า large assembly นะครับ เวลาจะถ้าเกิดยิ่งมี config เข้าไปอีกแล้วมันยิ่งเปิดช้านะครับ ต่อให้เป็น SSD ก็เถอะนะ มันก็ยังช้าอยู่ดีนะ อันนี้มันเร็วขึ้นแล้วจริงเหรอ อันนี้ก็ต้องลองนะครับ Sheet Metal ล่ะ Flat Pattern R Efficiency Algorithm อันนี้น่าจะ use efficiency algorithm to identify bend connection มันเกี่ยวกับอัลกอริทึมเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเท่าไหร่นะ แต่ว่าเขาเคลมมาว่าอะไรเนี่ย Flatten complex sheet metal body with many flank about อ๋อ reduce the time นะครับผม ลดเวลาในการคลี่แผ่นออกมาได้ลง 20-25 เท่าเลยทีเดียวนะครับผม Assembly opening cut update closing assembly without saving detailing mode นะครับ อันนี้ก็เข้าไปในหน้า 51 เนาะ Destroy you can more quickly destroy file or folder faster when destroying larger number of file PDM นะครับ SPR อ๋อนี้ SPR จากทางผู้ใช้ SolidWorks นะครับ ที่แจ้งมานะครับ เขาก็แก้ให้ว่าเลข SPR อะไรบ้างเนี่ยนะ มีอะไรอีก การติดตั้งนะครับ ติดตั้งอย่างไรนะครับ นี่ผล test ผล test นะครับ ผล test เดี๋ยววันหลังผมจะ test ให้ดูนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใช้เครื่องสเปคอะไรนะครับ ก็ได้ผลมาใช้ได้ทีเดียวนะครับ กราฟิกยังไม่ถึงเลขตัวเดียวนะ ของผมนะครับ ใครอยากได้การ์ดเครื่อง computer นะครับ หรือว่าให้ผมปรับแต่ง config ค่าต่างๆให้นะครับ ให้มันใช้งานได้กับ SolidWorks ดีขึ้นเนี่ย ติดต่อมาได้นะครับ ผมยินดี ผมรับบริการให้บริการทำอยู่นะครับ Fundamental นะครับ ก็เป็นส่วนพื้นฐานนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ นี่ก็ข้ามไปดีกว่านะครับเพราะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เอาภาษาเยอะเลยนะครับผม มีอะไรบ้างรองรับภาษาไทยหรือเปล่า ไม่รองรับนะครับภาษาไทยนะครับผมส่วนมากก็จะรองรับภาษาที่มันเป็นทรงอิทธิพลของโลกนะครับ นี่นะครับโปรตุเกสนะบราซิลนะครับโปรตุเกสนี่ก็เป็นกองเรือนะครับผม สมัยก่อนก็เดินเรือรอบโลกนะครับ เพราะว่ามีปัญหากับพวกการเก็บส่วยของกษัตริย์ออตโตมันนะครับ เก็บส่วยพริกไทยนะครับ โอเค มา SolidWorks ดีกว่านะครับอะไรอีกเนี่ย อ๋อ จับมุมแล้วก็ยืดเข้ายืดออกนะ อันนี้มันก็ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ อ๋อ อันนี้ก็แชร์ไปได้หมดทุกช่องทางเหมือนกันนะ YouTube Twitter นะครับผม User Interface นะ ก็มี pin พวกนี้ก็เราก็น่าจะคุ้นตากันอยู่นะครับ Accelerate Zoom ซูมได้เร็วขึ้นนะครับ มีอะไรอีกเนาะ นี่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 ตัวนี้อะไรเนี่ย อ๋อ นี่เป็น background color นะครับ เป็นธีมนั่นเองนะครับ ธีมดำ black theme นะ แล้วก็ธีมบรอนนะครับ ผมชอบดำมากกว่านะ เพราะว่ามันไม่แสบตานะครับ Part and Feature อันนี้ก็ อ๋อ อะไรเนี่ย adding and อ๋อ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถมาทำให้มันเป็น equation ก็ได้ด้วยนะครับผมเนี่ย adding and equating equation นะครับ evaluating equation นะครับผมสมการนั่นเองนะ เล่นกับสมการ ก็เราสามารถใส่เป็นสมการได้นะ ให้ผูกตัวแปรกันนะครับ ก็คล้ายๆ Excel นะครับ อันนี้ก็ redo นะครับ นี่ body material อ๋อ อันนี้ก็เวลาเรานำ part นำชิ้นงานอื่นมาจากโปรแกรมอื่นอะไรเงี้ยนะ ก็สามารถที่จะเปิดเป็น material มาได้นะครับ Model Display อะไรเนี่ย 3MF file 3MF นะ ก็ไม่เคยใช้นะครับผม ข้ามไป Picking Color นะ ก็น่าจะใช้ตัวนี้ดึงเอามาจากโปรแกรมอื่นนะ แล้วก็มาใส่สีใน SolidWorks ได้นะ ตัวอื่นมีอะไรอีกไหม Semi Transparent Text for Dimension นะครับ ใช้เป็นตัวอักษรแบบกึ่งโปร่งแสงนะครับ กึ่งโปร่งใส Sheet Metal Edge Flank อันนี้ก็น่าจะเป็นของใหม่เนาะ ของใหม่แหละ เม็ด flank แบบโค้งนะครับ Structure and Weldment นะครับ ก็อะไรเนี่ย Graphical Manipulator in Structure System แปลไม่ถูกนะครับ Manipulator in Structure System ก็น่าจะอะไร you can interact graphical อ๋อ จับภาพเลื่อนได้เลยนะครับ จับภาพเลื่อนได้เลย เลื่อนไปทำไมวะอ๋อเดี๋ยวก็ต้องไปลองนะครับ Total length นะครับ อันนี้ก็เราก็ไม่ต้องมาบวกเองแล้วนะครับผมนี่ก็ทำเป็น arc เป็นอะไรได้นะ Correct cut list length of weldment member นะครับ correct เลยนะ ถูกต้องนะครับผม นี่มันมาอยู่ตรงนี้นะ evaluate value เนี่ยนะครับผมนี่ Move face merge trim body โอเคตัวนี้ก็อะไรเนี่ย trim นะครับ การ trim อ๋อ นี้ดูจากรูปมันน่าจะเป็นหน้าตัดที่ไม่เท่ากันนะครับ full flush อ๋อ ก็คือหน้าตัดไม่เท่ากัน แต่ว่ามันก็ trim ให้ได้อะไรประมาณนี้มั้ง ก็คิดว่าอย่างนั้นนะ Generating cut list ID cut list ID ล่ะมีอะไรบ้างนะครับ เราก็สามารถ generate ได้เยอะเลยนะ เราพิมพ์อะไรลงไปในนี้ก็ได้นะครับ พิมพ์ลงไป แต่ว่าตัวแปรที่พิมพ์อยู่ก็ ต้องเป็นพวกนี้แหละ material description bounding box อะไรพวกนี้แหละนะ length edge อะไรพวกนี้แหละ แต่ว่ามันจะเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์หน้าเปอร์เซ็นต์หลังนะอันนี้เป็นลักษณะของตัวแปรของเขานะครับ Assembly ล่ะ มีอะไรบ้างนะครับ เปิดดูเร็วๆแล้วกันนะ distance along path อ๋อ นี่กำหนดเป็นช่วงๆนะครับ เส้นโค้งเส้นอะไรก็สามารถที่จะทำเป็นแบบโซ่ได้แล้วนะครับ เนี่ยเส้นโค้งก็ให้มันเท่าๆกันในส่วนโค้งก็ได้นะครับ อันนี้ก็ดีเลยนะ เยี่ยมนะครับผมชอบ Auto Resolve Lightweight Component นะ อันนี้ก็ปกติ เรา ยังไงอะ Auto Resolving Lightweight Component บางอะไร for Assembly Open in Lightweight Mode Top Level อ๋อ เมื่อเราคลิกตัวนี้นะครับ มันก็จะ resolve ให้อัตโนมัตินะครับ ปกติถ้าเกิดว่าเราคลิกที่รูปขนนกเนี่ยนะ มันก็จะไม่มองไม่เห็นอะไรเลยนะ แต่เมื่อเราคลิกตัวนี้มัน auto resolve ให้อัตโนมัติ ก็ดีนะ เพราะว่าเราจะได้รู้รายละเอียดไม่ต้องเปิดชิ้นส่วนนั้นขึ้นมาใหม่ในแยกหน้าต่างออกไปนะครับ อันนี้ก็ export interference detection result นะ อ๋อ ก็เลือกมันมีรูปให้ด้วยตรงนี้นะครับ เลือกเป็น thumbnail นะครับ อันนี้ slot mate slot mate มีฟรี มีอันนี้รู้สึกเวอร์ชันเก่ามันก็มีหรือเปล่าไม่มีแหละ แต่ว่าอาจจะต้องเป็น mate เองหรือเปล่า อันนี้เป็น default constraint อ๋อ ตั้งเป็น ตั้งพวกนี้ได้นะครับ ใน default constraint นะครับ แล้วก็สามารถล็อก rotation ได้ด้วยนะครับ Synchronize a pattern component to a sheet อันนี้ก็เกี่ยวกับการทำสำเนาหลาย ๆ ใบนะครับ เป็น ให้มัน sync กันมั้ง sync config กันนะครับ Detailing and Drawing นะ อันนี้ก็ต้องใช้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับ นี่มีอะไร File Location Hatch Pattern File อ๋อ เพิ่ม Hatch Pattern เข้ามาด้วยนะครับ เราสามารถที่จะตั้ง Hatch Pattern เองได้แล้วจริงๆนี้นะ VDA Balloon อ๋อ นี่เป็นบอลลูนแบบคล้ายๆกับเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกเป็นแท็กนะครับผม ก็ดีนะครับ เพิ่มรูปแบบเข้ามาใหม่นะครับผม ก็มันจะได้สังเกตง่ายขึ้นนะ เป็นไปตาม มาตรฐานที่มันอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับ PDM ผมไม่ได้ใช้นะ ข้ามไปเลยนะ Treehouse นะครับ Treehouse View in where use tab View in the where use tab Treehouse View in the tab คืออะไรวะ Tree out icon change state ข้ามไปไม่รู้นะครับ SolidWorks Management อันนี้ก็เกี่ยวกับพวกวิศวกรโครงการนะครับ Bill of Material Enhancement พวกนี้มันถ้าใช้เป็นนี่ดีนะครับ ควบคุมโครงการได้ดีนะ จบในตัวเดียว แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม ซิมนะได้ใช้อยู่นิดหน่อยนะครับ No penetration อันนี้เป็น bond contact free อ๋อ เปลี่ยนชื่อนะครับผม terminology update ปกติมันก็จะเป็นอะไรอ่ะ no penetration bond นะครับ แล้วก็ low penetration อันนี้มันจะเป็นอะไร bond contact and free มันก็เปลี่ยนคำนะครับผม เปลี่ยนคำแต่ความหมายน่าจะคงเดิมหรือเปล่าอ๋อ นี่ไง ความหมายคงเดิมนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ คล้ายๆกับน้ำมันอะไรนะ น้ำมันดีเซล ถ้าไปเติมน้ำมันดีเซลก็ได้น้ำมันดีเซล B7 อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเติม B7 ก็ได้ B10 อะไรประมาณนี้นะครับมั่วไปหมดนะครับ User Interface ที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวต้องลองเล่นดูนะ อันนี้ก็น่าจะน่าสนใจอยู่แหละ Contact Stabilization ดู mesh แล้วก็ยังเป็น mesh สามเหลี่ยมนะครับ ก็คิดว่ามีอะไรน่าสนใจหลายตัวแหละ เรามาดูตรงนี้ FE plus Solver Performance for Large Model with Contact นะครับ ลดเวลาลงได้เยอะเลยนะครับ จาก 120 วิเหลือเท่าไหร่เนี่ย 120 นาทีก็ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงลดเหลือ 1 ชั่วโมงนะครับ ลดลงได้เกือบ 50%นะครับ กับการแก้ปัญหาด้วยการใช้ Intel Direct Sparse นะครับ Intel Direct Sparse เนี่ย มันต้องใช้ CPU Intel หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะนี่ต้องถามผู้เชี่ยวชาญสักหน่อยนะครับ CPU Intel Direct Sparse Intel Direct Sparse นะครับ FE F F F E Plus เนี่ยคือเป็น solver นะครับ เป็นตัวที่แก้ปัญหานะครับ เป็นอัลกอริทึมตัวหนึ่งครับผมอันนี้นะ more solver อ๋อมี solver เข้ามานะ1 2 3 4 5 5 ตัวนะครับ 2020 กับ 2021 ก็ improve post processing for very large model นะครับสำหรับงานใหญ่ ๆ อะไรเงี้ยนะ ก็ post processing ก็ดูสวยงามดีนะครับ Connector นะ Pin Connector Force นะ มีอะไรอีกเนาะ Visualize Visualize ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ภาพตัดแสดงเป็นแบบ section view แบบ flat ได้นะครับ ใส่สี อันนี้อะไร Drago ไม่เคยได้ยินนะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะ ต้องมาศึกษากันอีกทีหนึ่งนะครับ การ์ตูน <laughs> Toon Shading นะทำเป็นรูปการ์ตูนได้นะ อะไรอีก Shaders นะครับ พวกแสงนะครับ การจำลองแสงสีนะ ก็ improvement ขึ้นมานะครับ render layer นะ อันนี้ก็อะไร alpha shadow อ๋อ นี่เป็น น่าจะเป็น index นะครับ description คำจำกัดความต่างๆ แล้วก็ความหมายนะครับ cam ก็เยอะแหละนะครับ SolidWorks 2021 ก็ Flow Sim นี่เปิดดูเร็วๆแล้ว นี่ Electrical แล้ว ไม่ถูกแล้ว ให้อาจารย์เชษฐ์มาอธิบายนะ ก็ไว้เท่านี้นะครับสำหรับ What New ซึ่งผมก็เพิ่งใช้ไปครั้งแรกนะครับ ก็ยังไม่ได้ลงลึกอะไรมากนะ เพราะว่ามันดึกแล้วนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับวันนี้นะครับผม ใครสงสัยสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ